หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวแล้ว บิงเราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อ๋อ คิดออกแล้ว เราไปทำอาหารจิ๋วกันไหม
ได้ได้งั้นเราไปกันเลย
โหบิง ตรงนี้มีคนขับเรือด้วย
ใช่วิวสวยมากเลยน่าจะเป็นทางนี้นะที่จะมีครัวจิ๋วอ่ะ
ได้ บิงดูหน้าสิ มีรถไฟเหาะด้วย อุ้ยจะลงมาแล้วบิง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแน่
ใช่
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ แรงมาก บิงถึงแล้วครัวจิ๋วของเรา
ใช่ใช่
วันนี้เชฟกระทะบุบจะมาทำเมนูต้มยำยำช้างน้อยค่ะ มาแล้ววัตถุดิบของเราหยิบไปคนละหนึ่งเซตเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทก่อนก็ได้
มาแล้วมาแล้ ว
ให้พี่ไบร์ทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบิงเดี๋ยวแม่ไปเสิร์ฟให้ โอเค วัตถุดิบของเราก็จะมียำยำช้างน้อยนะคะ แล้วก็น้ำซุปน้ำซุปอยู่ในหม้อเลย หิ้วไป แล้วก็เราใส่หมูสับแครอทแล้วก็ไข่ด้วย นี่เลย ขั้นแรกนะคะทุกคนเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะเพราะอันนี้เป็นไฟนะคะเดี๋ยวแม่จุดไฟให้
จุดไฟเข้าไป และเราก็เอาอันนี้มีน้ำอยู่ข้างใน มีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้เลย ต้ม ต้มน้ำให้เดือดเลย
น้องไบร์ทลองเปิดฝาสิน้ำเดือดยัง ยังไม่เดือดนะครับ
ยังไม่เดือดเลย
รออีกหน่อยรออีกหน่อยน้องไบร์ทดูซิว่าวันนี้มาม่าของเราใส่อะไรมั่ง
นี่จะมีเป็นหมูสับ
หมูสับ
แครอท
แครอท
แล้วก็ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาวันนี้เราทำมาม่าต้มยำหมูสับครัวจิ๋วของเราเนี่ยดูสิขนาดเตายังจิ๋วเลยนี่คือเตาครับแบงค์เปิดให้ดูข้างล่างจะเป็นตะเกียงแบบนี้ นี่ปิดลงไปปิดลงไป แล้วก็จะมีน้ำมันน้ำมันเอาไว้ทอดอะไรครับ
เอาไว้ทอด
ไข่เอาไว้ทอดไข่
<laughs>
แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ
ใช่ เอาไว้ทอด
มีซอสผัดโอ้โห
ซอสผัดแล้วก็ น้ำตาล
ตอนนี้รอก่อนนะครับเคาะเคาะหน่อย เดือดไวๆไฟดับหรือเปล่าไบร์ทไฟดับเปล่า
ห้ามจับ ไม่ดับไม่ดับ
อ๋อไฟยังติดอยู่นะ
ห้ามจับตรงนี้นะ จะร้อน
อุ้ย พ่อแบงค์เห็นควันขึ้นมาแล้วว่าของน้องไบร์ทเดือดไวมาก เปิดฝาเลยไหม เปิดแล้วรีบวางนะฝาอุ้ยเดือดจริงเดือดจริง
โอเค
โอเคโอเค
ใส่อะไรใส่อะไร
ใส่หมูสับใส่หมูสับใส่หมูสับ โอเคน้องไบร์ททำเองเลยนะครับวันนี้น้องไบร์ทจะเป็นเชฟกระทะเหล็กคนหน่อยคนหน่อยกดลงไปกดลงไปให้บีบี้ออกมานั่นแหละไบร์ทเก่งมากหมูสับของเราจะได้กลายเป็นก้อนเล็กๆบีบี้อีกบี้ลงไปบี้ลงไปโอเค
ไม่ร้อนมากแต่ว่าเราห้ามอยู่ใกล้มันจะร้อนมือเลย
ใช่ น้อง
แต่ถ้าเด็กต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำ
ใช่ถ้าเด็กจิ๋วต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำตอนนี้น้องไบร์ทอยู่ป สาม แล้วพ่อแบงค์เลยฝึกให้น้องไบร์ททำกับข้าว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอียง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 เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อทำให้ กระทะเอียงกระทะมันร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องใช้เช็ดชู่ นี่เวลาเห็นไหมผู้ปกครองเขาจะมีวิธีถ้าเป็นเด็กอาจจะไปจับหม้อร้อนมากขอดูผักหน่อย
เป็น
เป็นเบบี้แครอทใส่เลยครับ ใส่แครอทแล้วครับทุกคน โอเค
โอเค
นี
หูฟอง่เยอะมาก
น้องไบร์ทแล้วน้องบิงทำไหมวันนี้
ทำเหมือนกันเลย
น้องบิงก็ทำเหรอพ่อขอไปดูน้องบิงหน่อยนะ
ได้
ของน้องบิงนี่ของน้องบิงก็เดือดแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันนี้น้องบิงจะใส่เครื่องปรุงหมดห่อเลยใช่ไหม จะเอาแบบแซ่บเลยใช่ไหม อุ้ยของไบร์ทสวยแล้วว่ะ น้องไบร์ทครับ ใส่เส้นเลยดีไหมครับ
ได้ครับ
ได้เลยแกะเส้นออกมาเลยครับ
ได้เลย
แกะเส้นออกมาครับ ปึ๊บโอเค โปรยลงไปโอเค โปรยลงไปเก่งมาก มาม่าของเราพร้อมรับประทานยังพร้อมยัง
ยัง
ใช่เราต้องรอให้เส้นนุ่มก่อนประมาณหนึ่งนาทีรอแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเส้นเล็ก
ใช่เพราะว่าเส้นของเราเล็กมาก
เส้นอัน
ขั้นตอนต่อไปน้องไบร์ทครับมีเครื่องปรุงไหมครับ มีเครื่องปรุงไหม่
นี
ค่อยๆฉีกฉีกอีก โอเคฉีกจนกว่าจะเจอเออเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูนะครับพริกจะลงไปแล้วนะครับ ตามลงอีกหน่อยโอเคใส่พริกแล้วอุ้ย
สีแบบ
สีแบบเผ็ดแซ่บเลยอะ หมดไหมหมดห่อไหม
เหลืออีกนิดเดียวไม่เป็นไร
อ่าเหลืออีกนิดเดียวไม่เป็นไรคนๆครับคนๆ ไม่ต้องตักออกแล้วฟองฟองมีอยู่นิดเดียวไม่เป็นไร คนๆหน่อย อุ้ยควันออกมาตอนนี้พ่อแบงค์ได้กลิ่นหอมมากเลยนะ
ใช
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นแบบนี้จังไบร์ทไข่มาแล้วนี่
่
ไบร์ทค่อยๆถือ ไบร์ทใส่เองนะ
ได้
เอาแล้วครับไบร์ทจะเติมไข่แล้วนะครับไข่ลงแล้วนะครับไข่ลงแล้วว้าว ไข่ของเราลงแล้วโอ้ดูสิทุกคน มาม่าหมูสับรสต้มยำ
ไข่อยู่ตรงกลางเลย
ไข่อยู่ตรงกลางเลยใช่ใช่ อุ้ยน่ากินมาก
รสบาร์บีคิว
รสบาร์บีคิววันนี้เราทำรสบาร์บีคิวขั้นตอนนี้เราต้องจับหม้อแล้วเทลงไปในถ้วยพ่อแบงค์ทำให้นะ
พ่อช่วยหน่อยนะ
ได้
ว้าว
ว้าว เทลงมาแล้วเป่าไฟหน่อยไฟแรงมากเก่งมากเก่งมาก จะเผ็ดเกินไปหรือเปล่านะ อ้าม ว้าว เป็นไง
ไม่เผ็ดเกินไปอร่อย
ไม่เผ็ดเกินไปอร่อยใช่ไหม เมนูนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านเต็มสิบ
สิบเต็มสิบคะแนนไปเลยครับ
ใช่
เราไม่ได้ทำเล่นๆนะเรากินจริงไม่เชื่อคอยดูว่าน้องไบร์ทจะกินหมดไหมเดี๋ยวพ่อแบงค์จะ speedrun ให้ดู
ครั้งก่อนไปก็กินหมด
โอเคเรามาดูว่าครั้งนี้จะกินหมดไหม บิงอร่อยไหมครับ
อืม
อือหือบิงจะกินหมดไหมครับวันนี้
ไม่รู้
บิงใส่เครื่องปรุงหมดไหมครับ บิงเผ็ดมากไหมครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอครับ อืมบิงบิงกินเยอะๆเลยนะบิง
ครับ
อันนี้หนูทำเองหรือว่าแม่ช่วยครับ
แม่ช่วยตอนจุดไฟแล้วก็ตอนที่ยกหม้อใส่อันนี้
อ๋อแม่กิฟต์อะจะช่วยตอนที่ที่เราทำอะไรก็ตามที่มันร้อนมากๆแม่กิฟต์ก็จะช่วยเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ
อะไร
โอ้ ไบร์ทกินหมด เห็นไหมไบร์ทกินหมดของจริงไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้เรามาทำจริงๆ
อร่อยมากเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ช่องบิงไบขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย